ในปัจจุบันการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนต่างๆ เริ่มมีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เข้ามาช่วยให้งานก่อสร้างง่ายขึ้น สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยเฉพาะงานฉาบผนังปูนซีเมนต์จะไม่ยุ่งยากอีกต่อไป TORA S-ONE นวัตกรรมเครื่องพ่นฉาบผนังปูนซีเมนต์เครื่องยนต์ดีเซล จากปูนตราเสือใช้งานง่าย สะดวกไม่ต้องขนย้ายเครื่อง เพราะมาพร้อมกับสายพ่นความยาวกว่า 45 เมตร ตอบโจทย์การใช้งานพ่นฉาบ ทั้งโครงการบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม รวมถึงอาคารพาณิชย์ หมดปัญหาระบบไฟไม่พอสำหรับการใช้งาน เพราะนวัตกรรมเครื่องพ่นฉาบผนังปูนซีเมนต์เครื่องยนต์ดีเซล TORA S-ONE จากปูนตราเสือไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้า TORA S-ONE ช่วยทำให้ประสิทธิภาพของปูนยึดเกาะผนังได้ดียิ่งขึ้น ลดปัญหาปูนไหล ทำให้ใช้ปูนได้อย่างคุ้มค่า อีกทั้งช่วยประหยัดเวลา แรงงาน และลดเวลาการขนย้ายวัสดุ ทั้งนี้มาพร้อมทีมบริการหลังการขายจากปูนตราเสือแบบครบครัน ตั้งแต่บริการขนส่ง ติดตั้งเครื่องจักรพร้อมใช้ บริการแนะนำการใช้งานและวิธีการดูแลรักษา บริการเข้าซ่อมกรณีเครื่องจักรเสียหาย และบริการเข้าเช็คระยะตามเวลาที่กำหนด สร้างสรรค์งานฉาบผนังที่มีคุณภาพได้มาตรฐานด้วย TORA S-ONE นวัตกรรมเครื่องพ่นฉาบผนังปูนซีเมนต์เครื่องยนต์ดีเซล จากปูนตราเสือ ตอบโจทย์ผู้ใช้ ถูกใจผู้รับ